ถ้าวิญญาณไปตั้งในผืนนาเลวกรมภพเกิดวิญญาณตั้งในผืนนาปานกลางรูปภพเกิดวิญญาณตั้งในผืนนาดีอรูปภพเกิดใช่ไหมจากนั้นตรัดเหมือนกันเต้หมดเลยแต่เปลี่ยนว่าแทนที่วิญญาณไปตั้งในผืนนาเลวบอกว่าเจตนาไปตั้งในผืนนาเลวเห็นไหมเจตนาปฏิทิตาปัฒนาปฏิทิตตาสองอัน ปรารานคือปราฐถนาเจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้งไปใส่แทนคําว่าว an ิญญาณังปฏิทิตังดึงคําว่าวิญญาณไปตั้งออกใส่คําว่าเจตนากับปรารถนาไปตั้งเข้าไปแทนจากนั้นก็เหมือนพูดเหมือนกันอีกนะเจตนาไปตั้ง,าาามมารป,งปราฐถนาไปตั้งในผนืนนาเลวกามาพโวเกิดเจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้งในผืนนาปานกลางรูปพโวเกิด เจตนาไปตั้งปัฒนาไปตั้งในผืนนาดีอารูปปพะโวเกิดอีกพระสูตรหนึ่งจะบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมอ่าเห็นนะพระสูตรนี้บอกกรรมมังเขตต่างกรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคืออย่างในพืชอีกพระสูตรหนึ่งบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมอา้ากรรมมีสองนัยยะละ นัยยะหนึ่งคือผืนนานัยยะหนึ่งคือเจตนาผืนนามีสามแต่ถ้าวิญญาณไม่ไปตั้งหรือมเมล็ดพืชไม่ไปตกก็ไม่มีอะไรงอกจริงมะผืนนาก็เป็นผืนนาเฉยๆก็เป็นเขตตังเฉยๆแต่เขตตังที่มีวิญญาณไปปฏิติตังหรือมเมล็ดพืชไปตั้งถูกเรียกว่าเจตนาและเรียกมันว่าก,กรรม ดังนั้นกรรมจึงพูดได้สองนยัยยะคือหนึ่งผืนนาเพียวๆอันหนึง่งคือเขตตังกรรมบางเขตตังกรรมคือผืนนาหรือผืนนาเขตตังนั้นมีเมล็ดพืชไปตั้งหรือมีเจตนาไปตั้งก็จะไปตรงกับอีกพจน์หนึ่งว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะผืนนาถ้าไม่มีเจตนาไปตั้งก็จะไม่รู้ว่ามีใครรู้มันผืนนานั้นจะเป็นท่าตามธรรมชาติผ้าผืนนี้ ไม่มีใครยึดก็ไม่รู้ผ้าของใครแต่ถ้ามีมือมายึดปุ๊บเฮ้ยผ้าของฉันเจตนาปฏิทิตาปัฒนา,ปฏ,นาปฏิทิตาเห็นนะมีความปรารถนาไปตั้งมีเจตนาไปตั้งในธาตุนั้นมีเจ้าของขึ้นมาทันทีเลยเห็นนะดังนั้นมุมของคำว่ากรรมเนี่ยก็จะจะสองในยะเฉือนกันนิดนึงนะเขตตัง สามอีกทีเขตตังคือผืนนามีสามซึ่งเรียกว่ากรรมเหมือนกันแต่ถ้าผืนนานี้ไม่มีวิญญาณไปตั้งก็ไม่รู้ว่าผืนนาอะไรไม่มีใครมารู้ผืนนาถูกต้องไหมแต่เมื่อมีวิญญาณมาตั้งหรือมเมล็ดพืชไปตกพวสคือวิญญาณไปตั้งเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเรามาตั้งในผืนนาเลวหรือผืนนาดีใช่ไหมการที่วิญญาณไปตั้งถูกเรียกว่าเจตนา อีกสองผืนนาก็ก็ยังเป็นเขตตังนะยังเป็นกรรมแต่ไม่มีวิญญาณไปตั้งเท่ากับไม่มีใครรู้ความเป็นเราไม่ได้เกิดตรงนั้นเพราะวิญญาณไม่ไปตั้งอารมณ์แบบนั้นวิญญาณไม่ได้ไปตั้งเมื่อวิญญาณไม่ไปตั้งจึงเรียกว่าไม่มีเจตนาดังนั้นถ้าเราไม่มีอารมณ์คิดฆ่าสัตว์เราจะมีกรรมว่าเราฆ่าสัตว์ได้ไหมไม่ได้นี่ไงเพราะไม่มีเจตนาไปตั้ง เพราะไม่มีวิญญาณไปตั้งขณะที่เราเดินเดินไปเพื่อจะออกไปนอกวัดเราเดินเหยียบมดไปขณะที่โยมเดินอยู่เนี่ยโยมฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์ฆ่ามดมีมหมในความคิดไม่มีเราจะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวอะใช่ไหมเราคิดเราคิดแค่นั้นเราคิดเดินจะไปกินข้าวอืดังนั้นเจตนามีไหมไแล้วมีกรรมไหมไม่ไม่มีกรรมนี่คือเหตุว่าไม่มีกรรมเพราะอย่างนี้ แต่การตายของมดมีไหมม,มีใช่ไหมมดตายไปแล้วหรือขาหักนะหรือคอหักไปแล้วนะพิการไปแล้วโดนระเหียบอืมแต่กรรมเกิดกับเรามาั้ยไม่เพราะวิญญาณไม่ไปปฏิทิตังปราถนาไม่ได้ไปตั้งเจตนาไม่ได้ไปตั้งอืมอย่างนี้แต่ถ้าเราคิดจะฆ่ามันเดินเดินไปเห็นแล้วขวางทางใช่ไหม กูไม่หลบหรอกเหยียบปุ๊บนะ่เจตนาปฏิทิตาใช่ไหมอ่าเจตนาไปตั้งมีกรรมมะมีแต่บังเอิญเหยียบแล้วมดไม่ตายนะเพราะอยู่ในล่องรองเท้าพอดีอเดินผ่านไปเฮ้ยมดยังอยู่ใช่ไหมไม่ตายมีกรรมยังมีกรรมยังมีแล้ว,ลวเพราะเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมอ่าและกรรมทางใจหนักที่สุดใช่ไหมอ่าตกนรกยัง ถ้าตายไปขนาดนั้นอใช่ไหมเนี่ยเออมันต้องล่าปฏิจจสมุปปนธรรมเลยนอ่าเปิดเปิดใหม่อ่าข้างบนเปิดใหม่สิอ่ามุมคนเหยียบกับมุมมดมุมมดถ้าเกิดมุมเหยียบเนี่ยมุมคนเหยียบเนี่ยอาจจะไม่มีกรรมแต่ถ้าเกิดว่าผมเป็นมดมันก็มีกรรมอันนี้เป็นกรรมของมดกรรมของมด เป็นวิบากของมดวิบากของมดซึ่งวิบากแบบนี้ห้ามคิดอย่าคิดต่อนะโอเคสาธุครับ <laughs> เดี๋ยวจะวิปลาสเพราะอยู่ในหนึ่งส่วนของอาจินไต <laughs> แต่วิบากของกรรมที่พระเจ้าให้คิดคืออะไร <laughs> วิบากที่ส่งผลในปัจจุบัน <laughs> เออทำไมวันนี้เราโดนเหยียบวะ <laughs> <laughs> อันนี้นะคิดได้ วิบากที่ส่งผลในทิ่ธรรมคือปัจจุบันอุปปัชชะเวลาถัดมาอปรรปริยายะเวลาถัดมาอีกอทีนี้คิดเรื่องนี้ให้คิดได้เพราะอะไรเพราะเรามีกรรมกันมาเยอะไงมันควรจะหมดไหมล่ะอยากหมดไหมอยากปัจจุบันไหมปัจจุบันไปทําสมาธิอ่าใช่ไหมมันถึงต้องมีกรรมที่ส่งผลในปัจจุบันไงก็มีกําลังใจเอ้ยโอ้มันดับได้เนาะ เราก็นั่งคูบนลัลงตั้งกายตรงดูลมหายใจกันใช่ไหมเพราะรู้ว่ากรรมสิ้นได้ดับได้เพราะกรรมนี้จะส่งผลในทิฏฐธ,ธรรม